ข้อที่สามครับ ความคิดของคุณเนี่ยคือคลื่นความถี่นะครับ จะเป็นตัวบอกคุณว่าถ้าเกิดคุณรู้สึกแย่ คุณจะดึงดูดสิ่งแย่ๆเข้ามาหาคุณ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกดี คุณจะดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาหาคุณ คุณคุณเคยเป็นไหมทำไมช่วงที่มัน ที พี แล้วคุณ happy อ่ะ แล้วมัน flow อ่ะ คุณสามารถ ที พี ได้เรื่อยๆ แต่พอคุณ เอส แอล สักครั้งนึงเนี่ย หลังจากนั้นแหละ มันจะมีความรู้สึกแย่เข้ามา แล้วคุณก็จะ เอส แอล เรื่อยๆเลย เพราะเมื่อคุณรู้สึกดี มันก็จะดึงดูดแต่สิ่งดีๆเข้ามา แต่เมื่อมันดึงดูดสิ่งดีๆเข้ามาแล้ว ตามสถิติเรา ถูกไหม win rate มันคือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มันจะต้องมีหลุด เอส แอล มาสักหนึ่งไม้ตามสถิติ คุณรู้สึกดีในการ ที พี มาเจ็ดไม้แปดไม้ละ แต่พอโดน เอส แอล หนึ่งไม้เนี่ยก็ตามสถิติถูกไหมครับ คุณรู้สึกแย่ แล้วพอคุณรู้สึกแย่ คุณไม่เท่าทันอารมณ์ของตัวเอง แล้วคุณเอาความรู้สึกแย่ไปเทรดต่อ ถ้าคุณรู้เท่าทันเนี่ย คุณก็จะหยุดเทรดละ ถูกไหม ไปไปจูนอารมณ์ตัวเองให้มันดีก่อน ให้มัน nice ก่อน แต่ถ้าเกิดคุณไม่รู้ เอส แอล ตามสถิติ แล้วคุณรู้สึกแย่ แล้วคุณเอาความรู้สึกแย่นั้นเนี่ย ไปเทรดต่อ สิ่งที่เกิดขึ้นคือ คุณจะขาดทุนหนักขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ อันนี้ผมอยากให้เห็นกระบวนการคิดนะ กระบวนการจัดการตัวเองให้ทำยังไงให้เทรดได้เงินเป็นล้านเนี่ยนะครับ มันอยู่ที่การจัดการตัวเองล้วนๆ การเทรดผมย้ำเสมอมันคือสนามอารมณ์